ตอนนี้เรามาตั้งแคมป์เรามีสามคน ใช่ มันก็น่าใช้อยู่นะเพื่อน ระวังด้วยนี่ เรามีอาหารอยู่นิดเดียว ฉันปวดฉี่นะเฮ้ยเพื่อนฉันปวดฉี่นะฉันมาแล้ว สบายจังเลย อย่างต้นไม้นี่ก็ฉี่ได้เหมือนกันนะ แกไม่รู้สิแล้วพวกมนุษย์ แกตายซะ เออ ไล่ต่อไป ทำไมฉันต้องจับโยนเลยล่ะโยนแม่งเลย โยนไม่ให้พวกมันเห็นเราจะวัดต่อมา ฉันก็เชื่อพวกมันรออยู่ ในพุ่มไม้ อาจจะเสียวนี่ เอ้ยเพื่อนเราอะไรอ่ะเอ้ยนายไปดูหน่อยโอเคเดี๋ยวฉันเอาไปดูเองนะพวก เฮ้ยใครทำเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเรา มันฉันตายเลย เอ้ยไปกัน let's go มันเจ็บขาไหมเนี่ยเจ็บอยู่มาดูกันเลย ลงไปกัน พยานถ้าแม่มาด้วยมันอยู่ที่หน้าปากซอย มันตั้งแคมป์ในป่า ถ้าเราหาคืนนี้ได้ก็เอาแล้วแต่เพื่อนเราตายพ่อแม่เขาต้องเสียใจแน่เลยใช่ใช่ใช่ ไปที่คนดีกว่าจะไม่ได้ไม่เป็นไรโอเค มันมืดมากเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรน่ะตัวอะไรน่ะ ต่อยสวน แกไม่รู้สิแล้วว่าฉันคือตัวอะไรเสียบกระชาก ก็เลยขึ้นเนี่ยจะต้องรีบหนีแล้ว นะมันจับฉันลากไป เกกามันเข้ามาในป่าของฉันนั่นเหรอ เก็บสมบัติฆ่าฉันได้หรอก ฉันจะมาพบตอนกลางคืน เพื่อนช่วยฉันด้วย จะต้องสวนด้วยตีน แขนจะขาดแล้ว ต้องโยนใส่มันเลยตัวอะไรนะ โยนใส่แม่งเลยเฮ้อ ใครทำอะไรเนี่ย ฮะเขียนเลยนะ ก็น่าจะเป็นอะไรบางอย่างแหละ เอ้ย แล้วก็ถ่ายเงินเลย อ่ะเออ เออ จบยัง เออ อันนี้ตำรวจของเราเข้าไปดูแล้วไม่เห็นมีอะไรใช่พวกไม่มีอะไรเลยนะ ใช่ไหมใช่ไม่มีอะไรก็แค่ เด็กสัก3 คน ล่าสุดมาด้วย ถามว่านี่มันอะไรกัน โอ้ดีจอนนายมาเหรอ นายใช่คนที่มีพลังมากมายใช่ไหม อ๋อมันก็อธิบายยากอยู่หรอก ก็ประมาณนั้นแหละ เกิดอะไรขึ้นเหรอ สัตว์ประหลาดน่ะมันฆ่าคนด้วย โอ้ในป่า3 คนเลยหรือใช่3 คน ใน3 คนนี้พ่อแม่ก็ต้องเขาเสียใจมากเลยล่ะ โอเคนอกจากป่านี้ก็แล้วล่ะไปกันไปกันไปกัน ครับครับครับไอ้พวกทหาร อะไรครับบอส มีรายงานว่ามีคนฆ่าในป่าด้วยเราต้องจัดการกำลังและไปฐานทัพที่เคยอยู่ในป่าของเรานั่นแหละ แล้วเรากลับมาเราต้องทำความสะอาดก่อนนะจะให้มันค่ำอ่ะโอเค ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปบอกคนอื่นเอง หลังจากบอกคนอื่นเสร็จ พวกเราได้พวกนายได้ไปแจ้งชาวบ้านหรือยังว่ามีสัตว์ประหลาดนะ ผมไปแจ้งแล้วครับบอสหัวหน้า เพราะว่าพวกแกก็เป็นแค่หน่วยรบพิเศษของฉันน่ะ มันก็ยากมากเลยนะพวก แต่ไม่เป็นไรเราต้องผ่านไปด้วยดีไง ไป ไปชนหมัดกัน เอื้อ เราต้องจัดของก่อนนะใช่ใช่ใช่เราต้องจัดของก่อน นายพูด โอ้ขอบคุณครับบอส ไม่หัวหน้าสิ เรียกฉันว่าหัวหน้าโอเคครับหัวหน้า คนอื่นหายไปไหนอ๋อเขากำลังบอกประชาชนนะครับ นั่นน่ะบอกว่าบอกแล้วอ๋อ บอกบางบ้านครับบางบ้านก็ไม่ได้บางบ้านเรากำลังไปบอกโอเคแค่นี้แหละตอนนี้เราจัดของใกล้เสร็จแล้วเหรอ ใช่ครับตอนนี้เรากำลังไปซื้อของจำมาน่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังสร้างรถถังด้วย มันเป็นรถเครื่องเสียงนะว่า ที่ตำรวจบอกว่า พวกเราเขาไม่รู้อยู่ดีนะ มันเรื่องยากมากเลย อ๋อเดี๋ยวนี้ผมจะเพลเครื่องเสียงด้วยเพราะเครื่องเสียงน่ะมันจุดโจมรถเราแค่ปล่อยเครื่องเสียงเรายืดแล้วมันก็แตกไง นั่นก็พูดถูกละ กันเลยไปสร้างต่อ หลังจากจัดของเสร็จ ของตอนนี้เราจัดเสร็จแล้วนี่เหรอรถถังที่พวกแกสร้างนะใช่แล้วครับ ถังสามารถปล่อยเครื่องเสียงได้ดูนี่สิ มันก็ระเบิดดีนะ โอ้มันแรงมากเลยโอ้ยรถระวัง รถมันผิดพลาดนิดหน่อย ผมเหนื่อยแล้วขอไปนอนก่อนครับ ตอนนี้นายจะนอนตรงนี้เหรอใช่ครับ วิ่ง เขานอนจะนอนแล้วเหรอ นายบอกหน้าด้วยล่ะ ว่าเรา คิดได้เลยได้ หัวหน้าครับ มีอะไรเหรอ เราห้ามบุกตอนนี้ได้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้ของเรายังไม่พร้อมนะโอเคได้เลยฉันต้องจำว่าฟังนะ โอเคนายไปบอกคนอื่นด้วยละโอเคบาย ไอ้พวกอะไร นายไปบอก ได้ไหมเฮ้ยนายไปบอกคนอื่นด้วยนะว่า เราห้ามบุกตอนนี้นะเพราะรถถังเรายัง แต่เราไม่ใช้ประสิทธิภาพของมันเลยนะ ก็ถูกข้างหน้าแหละโอเคที่ฉันจะบอกคนอื่นนะ ตอนนี้พวกเราก็ได้ทำการ ก็วงจรปิดที่นี่ ตรวจสอบสัญญาณเราเจอตัวอะไรบ้างที่ใหญ่โคตรเลยครับ ตอนนี้พวกเราก็กำลังการ ส่งสัญญาณไปให้พวกที่อยู่ในฐานครับ ทำลายป้อมปืน ป้อมปืนเอียงเลยไม่ล่ะฮ่าฮ่า อ่อนแอนะจะพวกตัวอะไรเว้ย อยากเวียง เฮ้ยไม่นะมันพังมันเลย ตี แขนมันขาดแล้วแต่ว่าปืนเราก็ไม่อยู่แล้วนั่นเหรอ ในมือมัน ไม่ปิดกล้องจะปิดกล้อง ฉันก็พยายามปิดกล้องแล้วแต่ว่า ฉันตัวใหญ่เกินไปฉันก็ไม่สามารถทำภารกิจได้เลยนะ แต่ว่าฉันก็เป็นหน้าที่ทำลายรถถังคันนั้นนะ ที่หลังฐานตรงนั้นนะ ต้องทำลายรถถังคันนั้นให้ได้ต้องรีบไปสินะ ขาฉันทำอะไร ฉันตัวใหญ่รถฉันออกแบบภารกิจฆ่าล้างบางรถถังคันนี้ แต่ฉันไม่สามารถทำอะไรได้ ทำไม่ดีแล้ว ฉันก็ตัวใหญ่พอสามารถ ฉันไม่มีขาแต่ว่าฉันก็แข็งแกร่งด้วย เอ้ยโยน อ่า โอ้ ถังคันนั้นได้ นายหน้าแบบ แล้วนี่เฮ้ย ระเบิดแล้ว เราสามารถทำภารกิจได้สำเร็จ ได้เวลานี้เป็นหัวขอที่ไปแล้วไปเรียกกว่าบ๊ายบายดีตัวเองนี่แหละการก็ที่ไวสุดแล้ว โอ้ไม่ ไม่นะรถเราไฟไหม้ ไม่เดี๋ยวฉันต้องรีบบอกข้างหน้าแล้วบ๊ายบายฉันบอกข้างหน้าก่อน ไม่รถเราไฟไหม้ รถเราไฟหมดหนทางสู้แล้ว ตอนนี้นอกจาก ฉันใช้ถังดับเพลิงนี่แหละ ชนะนะ มา ชนะ มาก